หรือจังหวะที่มันเดินไปอย่างเงี้ยแล้วรีบเข้าไป
ไปดิ
เดิน
เลยเพราะ
ให้ชอยโชว์ให้ชอยโชว์
ทางเข้ามันอยู่ทางข้างหน้านี่แหละ
ไปชอยโชว์ ให้เด็กน้อยมันดูดิ ว่าง่ายแค่ไหน ปิดประตูยังรถเช็คก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หันมา
เดี๋ยวออกมาน่าจะซ่อมได้แหละโอให้มันหลุดฉากไปกัน อาจจะบั๊ก
ไปยัง
ไปดิ โชว์ดิโชว์
ให้มันไปยังอ้าวหน้ามืด
เอา
เออเออ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อยู่ดีก็หน้ามืดคล้ายจะ
ขาดน้ำเปล่า
นี่
เป็นลม
ร้อนเปล่ามึงอ่ะ
ชุบชุบนี่ชุบชุบ ปลุกปลุกให้ตื่นปลุกให้ตื่นปึ๊บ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 
ค้นหาอะไร
ไม่กำลังปลุก
รักษาคนไข้
กำลังปลุกให้ตื่นอยู่มันหน้ามืดไง
ก็เต็มนะน้ำก็เต็มนะเนี่ยงงว่ะทำไมอยู่ดีก็ลด
รักษาคนไข้
ร้อนไง heat stroke
ร้อนเกิน
แล้วว่า heat stroke ว่ะโอลองกดดูดิมันติด heat stroke ป่ะ
ใส่เยอะ
hypo อ่ะ hyper อ่ะใช่ป่ะ hyperthermia อะไร
ใส่เยอะ ใส่ชุดเยอะ
ใช่ ใส่หลายชั้นเกิน แต่เดี๋ยวถอดก่อนแล้วพกไว้ในตัวเดี๋ยวไปใส่ข้างใน มันร้อนจัดไงน่าใช่ ปลุกอยู่
กูว่าทำไมอยู่ดีหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม
ยังไงชุบยังไงชุบชีวิต
นี่ไงชุบแล้วนี่ไงฟื้นแล้วนี่ไง
วูบ เตือนแล้ว ดูก่อน อ๋อเพราะว่าตัวร้อน
นี่ไงสีหนึ่งนี่ไง
อืมเพราะว่าตัวร้อนก็ว่าอะไร
แค่นี้วูบ
เดี๋ยวถอด ไอ้นี่แน่เลย
ตากแดดมากตากแดดมาก
ถอดหนาโคตร
อะไรวะจะโชว์ให้เด็กมันดูแม่งดันนอนโชว์
เฮ้ยเดินมาก็วูบลงไปเลย
วูบ
หัวทิ่มเลยหัวทิ่ม
ลางไม่ดีนะ
หน่อยก็ว่า
อ้าวเป็นไรอ่ะ
วูบ
มันวูบ
ใช้เป็นลม
เฮ้ยมัน
นี่ใส่กรอบไหม
ไม่ใช่แล้วชอยใส่เสื้อหลายชั้นเกินว่ะพวกเสื้อกันหนาวเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
กรอบ อืม
ถอดออกดิเสื้อเกราะไม่เกี่ยวหรอกใส่หลายชั้นเกินดูท่านอน
มาที่ร้อน
วูบเดี๋ยวเดี๋ยววูบ
ถุงถุงถุงเท้ากางเกงในอะไรออกมา
ไอห้องเนี้ยมีให้ล็อกเนี่ยมีมาไขดิ
เดี๋ยว
ใส่หลายชั้นก็ไม่ดี
แล้วดูท่านอนดิ โอ้ดูท่านอนดูท่านอน
ตุกด้วยกระตุก กระตุก
ฝืนละ
มาไขห้องนี้ดิ
รู้สึกก่อนเลย
ดิโดหล่น
ร้อนเลยวะ เอ้า
เสื้อใส่หลาย
ไปทางนี้หรือไปทางฝั่งนู้น
วนวนเลยวน ไปดินำเลย
มี
ทำไม
เสร็จเสร็จเลย
ทางวนนะ
กูได้ปืนไรเฟิลมาวะ
เอ
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อโดนประตูแม่งร้องเอื้อ
ใช่เหรอ
เอาไว้นะเออจริง
ไม่ใช่หรอกคิดไปเอง
เก่งมาไงใส่
ไอ้สัตว์ไอ้เอาขวดขวดปลากู พูดถึงว่าที่อะไรอยู่ร้อง
แค่นี้ร้อง
แล้วบอกเดี๋ยวประตู
ก็นึกว่าโดนประตู
โดนตัวนี้